คุณภูมิธรรมเนี่ย นะฮะ รักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ย ประชาชนผมถามพี่น้องประชาชนจริงๆเถอะว่า เชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหน นะครับ และวันนี้เองเนี่ยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เริ่มเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมรัฐบาลชุดนี้ปรับครม.รอบล่าสุดจึงไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จึงไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตัวจริง ขึ้นมาดูแลสถานการณ์นี้ เห็นหรือยังครับ มันมีความสอดคล้องต้องกันอย่าง บังเอิญแบบร้ายกาจ นะฮะ เรามีสงครามประชิดติดพัน แต่เราไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งไม่มีเหตุผลอะไรอธิบายกับประชาชนได้เลย นะฮะวันนี้เรามีเพียงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งก็มีอำนาจไม่เต็มมือแล้วให้คนที่กุม สถานการณ์หลักคือภูมิธรรมเวชยชัย นะครับนี่แหละนี่คือสิ่งที่ มันสามารถเอามาต่อจิ๊กซอว์กันได้